สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกนะครับ อีกแล้วนะครับหนึ่งคู่ประจำค่ำคืนนี้นะฮะ วันนี้บอลเยอะด้วยนะครับ ก็มีให้เลือกวิเคราะห์มากมายเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะวิเคราะห์หนึ่งคู่แล้วกันนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ ในรายการบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ ในรอบ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ระหว่างทีมไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ทั้งสองทีมนี้อันดับคะแนนก็ไม่อยู่กันไกลกันมากนะครับ อันดับที่สี่เจออันดับที่ห้านะครับ โดยที่ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะหกเสมอสองแพ้สามมียี่สิบคะแนนนะครับ ส่วนดอร์ทมุนด์นะครับ มีชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สี่นะฮะ มีสิบเก้าคะแนนห่างกันหนึ่งคะแนนนะครับ อันดับก็อยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ผลงานที่เคยพบกันทั้งสองทีมนี้ นะฮะ ไอทัคก็แพ้ไป สองสาม นะครับ ดอร์ทมุนด์ชนะ ห้าสอง ไอทัคชนะ สองหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะนะครับ สกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยเจอกันเนี่ยโหสองลูกขึ้นไปเลยนะครับ เจอกันเอ่อเจอกันทีไรสกอร์เยอะทุกทีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเองนะฮะในผลงานล่าสุดก็เพิ่งไปชนะ เอ่อมักโอลิมปิกมักเชยนะครับ สองหนึ่ง และก็ชนะโบรุสเซียเมนเช่นกลาบักนะฮะ สามหนึ่ง แล้วก็ ชนะสตุตการ์ดนะครับ สองศูนย์ นะครับฟอร์มดีทีเดียวนะครับสำหรับ ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ส่วนดอร์ทมุนด์เองก็ผลงานล่าสุดก็เพิ่งไปเสมอกับแมนซิตี้มา ศูนย์ศูนย์ นะครับ ชนะสตุตการ์ด ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะฮันโนเวอร์มา สองศูนย์ นะครับ ฟอร์มก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ดอร์ทมุนด์แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะก็มีบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียวนะครับ อย่าง มาโคโตะฮาซิบินะฮะแล้วก็ฮันกา คานับ อ่าคานับอ่ะนะแล้วก็ลีโอมูตะนะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์ก็จะมีทูนัสมูเนีย มาโตเอมูเล แล้วก็มามุสดาฮู แล้วก็เจมี่บอนเคนเทนนะครับ อาจ จะไม่ลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนราคาต่อนะครับ ราคาต่อคู่นี้ต่อที่เสมอนะครับอ่าเสมอนะฮะ อ่าเสมอราคาแต่ว่าราคาน้ำฝั่ง แฟรงก์เฟิร์ตเองอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด แล้วก็ดอร์ทมุนด์ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ วันนี้อาจจะออกทีมใดก็ได้นะครับ ทั้งสองทีมนี้นะฮะถ้าราคาแบบนี้นะครับ เพราะว่าราคาพูพูเองเนี่ย สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ต สองจุดสี่ห้า ฝั่งดอร์ทมุนด์ แล้วก็พูเสมอไหลขึ้นด้วยนะฮะ เป็น สามจุดเจ็ดห้า นะครับ อ่ามีโอกาสนะฮะ มีโอกาสคู่นี้ จะสกอร์สูงนะครับ เพราะว่าสูงต่ำเต็มเกม สาม ลูกนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ น่าจะอยู่ที่ สาม ลูกหรือไม่เกินนะครับ สอง น่าจะเป็นสองลูกหรือสามลูกนะครับเกมนี้นะครับส่วนในครึ่งแรกนะฮะครึ่งแรกเนี่ยต้องมีหนึ่งประตูนะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะสำหรับคู่นี้น่าจะเปิดเกมใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกเลย หนึ่งลูกเป็นอย่างน้อยนะฮะมีลุ้นลูกสองนะครับสำหรับคู่นี้ นะฮะสรุปนะครับสรุปสกอร์ใน ครับในคู่นี้นะครับคาดสกอร์ไว้ที่ อ่า หนึ่งหนึ่งนะครับ น่าจะเสมอกันที่หนึ่งหนึ่งนะครับ หรือถ้าจะเบียดชนะกันจริงๆน่าจะไม่เกิน สองหนึ่ง นะครับ อาจจะออกทีมใดทีมหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตอาจจะได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านสนามแล้วก็กองเชียร์นะครับ อันดับคะแนนก็ห่างกันหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งอันดับนะฮะคงจะสูสีนะฮะคู่นี้ครับ และก็น่าจะไม่เกินสามลูกอ่า สรุปก็คือ หนึ่งหนึ่ง นะครับสกอร์ที่คาดไว้ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ในครึ่งแรกอาจจะมีหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบห้าทุ่มครึ่งนะครับ ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ดอร์ทมุนด์ครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะก็สามารถเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้นะครับ แอดไลน์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อ รับที่เด็ดในกลุ่มสกอร์สูงแรกนะครับ อ่างานนี้ฟรีนะฮะฟรีฟรีฟรีเข้าฟรีได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์ให้มาตลอดแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับ เจอเอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ